สวัสดีครับวันนี้ก็ผม First ครับในช่อง First-Blog นะครับวันนี้ครับผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมเจ้าตัว MacBook Air นะครับที่เป็น Generation ล่าสุดอย่าง MacBook Air M2 นะครับถึงมีราคานะครับที่ค่อนข้างจะแพงกว่ารุ่นเก่าพอสมควรครับวันนี้ไปชมกันครับ หลักๆนะครับเหตุผลนะครับของเจ้าตัว MacBook Air M2 นะครับที่มีราคาสูงกว่า MacBook Air M1 นะครับผมมองว่านะครับเป็นต้นทุนทางด้านการผลิตแล้วก็ค่าวิจัยอะไรพวกนั้นครับที่มันใส่เข้าไป ถ้าเรามองกลับไปนะครับในยุคที่ Apple นะครับได้เปลี่ยน Generation นะครับของ MacBook ที่มีการเปลี่ยนดีไซน์ทั้งหมดนะครับเริ่มต้นนะครับถ้าพูดถึงอย่าง MacBook Air นะครับก็จะมีเจ้าตัว MacBook Air Late 2018 นะครับซึ่งตัวนั้นครับก็จะเป็นจอ Retina นะครับแล้วก็มีราคานะครับที่เริ่มต้นนะครับ 42,990 บาทครับเหมือนในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตอนนั้นนะครับ MacBook Air รุ่นปกติที่ไม่ใช่จอ Retina นะครับก็ทำราคาอยู่ที่เท่าเดิมครับก็คือประมาณ 30,000 ต้นๆนั่นเอง แล้วราคานะครับอเมริกาก็ประมาณนี้นะครับหรือถ้ายกตัวอย่างนะครับเจ้าตัว MacBook 12 นิ้วในปี 2015 นะครับก็มีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 43,990 บาทครับซึ่งถ้าเรามองทั้ง 2 ตัวนะครับเราจะเห็นได้ว่าทั้ง 2 ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ที่มีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งทุกครั้งที่ Apple มีการดีไซน์ใหม่อะราคามันจะมีการปรับขึ้นอยู่ประมาณนี้ในทุกๆ ครั้งนะครับไม่เว้นนะครับแม้ว่าจะเป็น MacBook Pro ก็ตาม อาทินะครับอย่างเช่น MacBook Pro นะครับที่ในช่วง 2000 ปี 2016 นะครับที่มีการปรับแล้วก็ตัวนั้นไม่มี Touch Bar นะครับโดยปกติแล้วครับ MacBook Pro นะครับจะมีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 40,000 ต้น 42,000 43,000 ประมาณนี้แหละประมาณ MacBook Air ตอนนี้นะครับแต่ตอนนั้นนะครับ MacBook Pro ที่เป็นเลท2016 นะครับไม่มี Touch Bar นะครับราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ 56,900 บาท ส่วนรุ่นที่มี Touch Bar นะครับจะมีพอร์ตมากขึ้นนะครับราคาอยู่ที่ 67,900 บาทครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นราคาที่โหดนะครับแล้วก็สูงพอสมควรเมื่อเทียบกับ MacBook Pro ในรุ่นปกติครับ และพอหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีรุ่นนะครับที่ถูกลงครับในราคาเริ่มต้นประมาณ 40,000 ต้นเหมือน MacBook Air นะครับเหมือน MacBook Pro ในยุค 2018 นะครับหรือ MacBook Pro M1 ที่ก็เริ่มต้นประมาณ 40,000 ครับถามว่าเราควรจะทำยังไงดีนะครับ เราควรซื้อ MacBook Air M2 เลยไหมนะครับ ผมมองว่าถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ประสิทธิภาพของมันหรืออยากได้ดีไซน์ที่สวยนะครับ ผมมองว่ามันก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ราคาแพงอะไรเวอร์วังอะไรมากมายนะครับ สามารถซื้อได้ แต่ผมเชื่อว่าครับในเมื่อ MacBook Air M3 ออกนะครับ หรือในความใกล้เคียงหรือในปีหน้าอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าในเจ้าตัว MacBook Air ครับจะมีราคาที่drop ลงมานะครับเหลือประมาณ 1,000 เหรียญนะครับหรือประมาณแบบ 30,000 ต้นๆนะครับเหมือนมาตรฐาน MacBook Air ที่อยู่ในระยะเวลาทั่วไป ไม่ใช่ระยะเวลาที่เพิ่งจะ redesign ครับถ้าถามนะครับว่าเจ้าตัว MacBook Air M2 นะครับดีกว่าเจ้าตัว MacBook Air M1 ตัวไหนบ้างนะครับผมก็จะบอกนะครับว่าเจ้าตัว MacBook Air M2 นะครับจะมีกราฟิกนะครับที่รวดเร็วกว่ามีความเร็วกว่านะครับประมาณ 20% แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเจ้าตัว MacBook Air M2 นะครับจะมี Media Engine ครับทำให้เจ้าตัวการประมวลผลในส่วนของด้านงานวิดีโอนะครับที่มี format ที่รองรับนะครับเร็วกว่า MacBook Air M1 พอสมควรครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเจ้าตัวชิป M2 นะครับก็จะรองรับ RAM นะครับที่สูงสุดถึง 24 กิกนะครับซึ่งใน M1 นะครับจะรองรับแค่ 16 กิกเท่านั้นครับนี่นะครับก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเจ้าตัว MacBook Air M2 นะครับถึงมีราคาที่โหดกว่า MacBook Air M1 เยอะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง First-Blog ของผมด้วย ส่วนวันนี้ครับผม First ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ